ชีวิตคนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอนเลยค่ะ จากที่ว่าคนเคยยิ้ม เคยเดินได้ เคยหัวเราะ เคยสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่น เพราะคิดว่าเจ้าของเก่ง แข็งแรง อายุยังน้อย บ่เจ็บบ่ป่วย ไผสิฮู้ค่ะว่าภายใต้รอยยิ้ม มันมีอิหยังซ่อนอยู่หลาย ภายใต้รอยยิ้ม ภายใต้เสียงหัวเราะ ที่เฮาเฮ็ดให้ทุกคน มันมีน้ำตา มีความกังวล มีความหวาดระแวง มีความทุกข์ ที่มันซ่อนอยู่ค่ะ มื้อนี้ฮู้เลยค่ะว่า เวลาเจ็บเวลาเป็น ผู้ใดที่ยังอยู่ข้างเฮา ขอบคุณโอป้านะคะ ที่บ่ว่าสิเกิดอิหยังก็ยังเลือกที่สิอยู่ข้างๆ วันที่ฝึกเดินแล้วล้ม หงุดหงิดค่ะ บ่อยากเฮ็ดอิหยังเลย คิดซะว่าท้อแท้ค่ะ คนเคยย่างเร็ว เฮ็ดหยังก็เร็วๆ กลายเป็นว่าช้าไปหมดทุกอย่าง โมโหค่ะ ปัดขาที่ว่าเพิ่นเอาไว้ถ้าฝึกเดินทิ้ง เจอคำเว้าโอป้าอยู่คำหนึ่งค่ะ โอป้าบอกว่า เธอไม่อยากกลับมาเดินข้างฉันหรอ เธอไม่อยากมาวิ่งข้างฉันหรอ เฮ็ดให้ลุกขึ้นสู้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ กลับมาพยายามกายภาพ ถึงตอนนี้มันจะยังแค่ 20% ในการก้าว แต่ก็จะต้องสู้ต่อไปค่ะ อย่างน้อยๆ ก็เพื่อคนข้างหลัง เพื่อคนข้างๆ ที่เขายังเลือกที่จะอยู่กับเรา น้อยคนค่ะที่จะเข้าใจปัญหา และก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจ หลังจากนี้ หลังที่เราเดินได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาฮู้คุณค่าของชีวิตขึ้น ใช้ชีวิตให้ดีขึ้นมากกว่านี้ และก็คงระมัดระวังดูแลสุขภาพเจ้าของให้หลายกว่านี้ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อาจจะเป็นขาขวานี่ล่ะค่ะที่ยังบ่ค่อยมีแฮง แต่ก็ต้องพยายามค่ะ มันอยู่ที่ใจเนาะ ทุกอย่างก็คืออยู่ที่ใจล้วนๆ เลยค่ะ เชื่อว่าอิหยังก็ตามที่มันเกิดขึ้น มันก็ต้องจบลงได้ ปัญหามันเข้ามาได้ มันก็ต้องออกไปได้ค่ะ บ่ยอมแพ้แน่นอน